มงคลชีวิต ฉบับทางก้าวหน้า จัดพิมพ์โดยคณะกรรมาธิการศึกษา ศาสนา ศิลปะ และวัฒนธรรม วุฒิสภา เรียบเรียงโดยพระมหาสมชาย ฐานวุฒโธ มงคลคืออะไร มีผู้รู้หลายท่านกล่าวว่า มงคลคือทางก้าวหน้า ความสุข ความเจริญ สำหรับพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถาน พ.ศ. 2525 ให้ความหมายไว้ว่า มงคลคือเหตุที่นำมาซึ่งความเจริญ คำว่ามงคลชีวิต จึงรวมความได้ว่า คือเหตุแห่งความสุขและความเจริญก้าวหน้าของชีวิต เป็นสูตรที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้เป็นข้อควรประพฤติปฏิบัติ ซึ่งมีอยู่ 38 ประการด้วยกัน มงคลคือเหตุแห่งความเจริญก้าวหน้า ความเจริญก้าวหน้านั้นแบ่งได้เป็นสามระดับก็คือ ความเจริญก้าวหน้าในโลกนี้ อย่างเช่น เมื่อตอนเราเป็นเด็กก็ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียน เมื่อเติบโตขึ้นก็สามารถตั้งฐานะได้ มีทรัพย์สมบัติมาก มีชื่อเสียง และมีตำแหน่งหน้าที่การงานดี มีครอบครัวที่ดี เป็นต้นค่ะ ความเจริญก้าวหน้าในโลกหน้านั้นหมายถึง เป็นผู้สั่งสมบุญกุศลไว้ดี เมื่อลาจากโลกนี้ก็ไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ การบรรลุธรรมมรรคผลนิพพาน ซึ่งเป็นความเจริญก้าวหน้าในระดับสูงสุดค่ะ การปฏิบัติตามหลักมงคลชีวิตนะคะ จะเป็นเหตุนำมาซึ่งความเจริญก้าวหน้าทั้งสามระดับนี้ เพราะผู้ปฏิบัติตามหลักมงคลชีวิต โดยเนื้อหาก็คือ เป็นการหลีกเลี่ยงเหตุปัจจัยแห่งความเสื่อมทั้งหลาย และทำความดีด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งเบื้องต้น เบื้องกลาง และเบื้องสูง ทำให้เกิดสติและปัญญา อันเป็นเครื่องทำลายอุปสรรคของชีวิตนะคะ ตลอดจนความชั่วความบาปต่างๆ จึงส่งผลให้ความเจริญก้าวหน้าทั้งชาตินี้ ชาติหน้า และจนถึงการบรรลุมรรคผลนิพพานในที่สุดค่ะ มงคลที่หนึ่ง ไม่คบคนพาล ไม่คบคนพาล ใบไม้ที่ห่อหุ้มปลาเน่า ย่อมต้องพลอยแปดเปื้อน เหม็นเน่าไปด้วยฉันใด ผู้ที่คบคนพาลก็ย่อมต้องพลอยเสียชื่อเสียง ติดความเป็นพาล เดือดร้อนเสียหายไปด้วยฉันนั้น คนพาลคือใคร คนพาลก็คือคนที่มีใจขุ่นมัวเป็นปกติ เป็นผลให้มีความเห็นผิด ยึดค่านิยมผิดๆ และมีวินิจฉัยเสีย คือไม่รู้ว่าอะไรดี อะไรชั่ว อะไรควร อะไรไม่ควร เช่น บัณฑิตเห็นว่าเหล้าสุราเป็นของไม่ดี ทำให้ขาดสติ นำความเสื่อมมาให้นานับประการ แต่คนพาลกลับเห็นว่าเหล้าสุราเป็นของประเสริฐ เป็นเครื่องกระชับมิตร หรือบัณฑิตเห็นว่าการเล่นไพ่ การเล่นการพนัน เป็นอบายมุข เป็นปากทาง หรือเป็นสัญลักษณ์แห่งความชิบหาย แต่คนพาลกลับเห็นว่าการเล่นไพ่ การเล่นการพนัน เป็นสิ่งดี ทำให้เพลิดเพลิน เป็นการฝึกสมองซ้อมวิชาคำนวณ ดังนี้เป็นต้นค่ะ คนพาลเป็นคนเหมือนกับเรานะคะ ก็คือมีร่างกายประกอบด้วยเลือดเนื้อเช่นกันกับเรา และอาจมีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องกับเราก็ได้ อย่างเช่น เป็นญาติ เป็นพี่น้อง เป็นสามีหรือภรรยา เป็นครูอาจารย์ อาจเป็นผู้มีการศึกษาสูง อาจมีตำแหน่งหน้าที่การงานสูง หรืออาจมีสมัครพรรคพวกมาก แต่ไม่ว่าจะเป็นอะไรนะคะ มีความสัมพันธ์กับเราหรือไม่ ถ้าขึ้นชื่อว่าพาลแล้ว ถึงแม้จะมีความรู้ความสามารถ ก็ไม่ใช้ความรู้ความสามารถในทางที่ถูกที่ควร เพราะเขาแสลงต่อความดี เหมือนคนไข้แสลงต่อน้ำเย็นค่ะ ทีนี้เรามาดูลักษณะของคนพาลนะคะ เนื่องจากคนพาลนั้นมีใจขุ่นมัวอยู่เสมอ ทำให้ไม่สามารถควบคุมใจให้คิดไปในทางที่ถูกที่ต้องได้ คนพาลจึงมีลักษณะวิปริตผิดจากคนทั้งหลาย 3 ประการดังนี้นะคะ ก็คือ 1. ชอบคิดชั่วเป็นปกติ ได้แก่ คิดละโมบโลภมากในทางทุจริต คิดพยาบาทปองร้าย คิดเห็นผิดเป็นชอบ หรือชอบพูดชั่วเป็นปกติ ได้แก่ พูดปด พูดคำหยาบ พูดส่อเสียดยุยง พูดเพ้อเจ้อนะคะ และ 3. ชอบทำชั่วเป็นปกติ ได้แก่ เกะกะเกเร กินเหล้าเมายา ชอบล้างผลาญชีวิตคนและสัตว์ ลักทรัพย์ ฉุดคร่า อนาจารค่ะ โทษของความเป็นคนพาลนะคะ โทษของความเป็นคนพาลก็จะมีความเห็นผิด ก่อทุกข์ให้ตนเอง ทำให้เสียชื่อเสียง ถูกติฉินนินทา ไม่มีคนนับถือ และถูกเกลียดชังค่ะ หมดสิริมงคล หมดสง่าราศี ความชั่วเภทภัยทั้งหลายจะไหลเข้ามาหาตัว รวมถึงทำลายประโยชน์ของตนเองทั้งโลกนี้และโลกหน้า ทำลายวงศ์ตระกูลของตนเอง และเมื่อละโลกนี้ไปแล้วก็มีอบายภูมิเป็นที่ไปค่ะ ทีนี้เรามาสังเกตคนพาลกันนะคะ คนพาลมักจะกระทำในสิ่งต่อไปนี้ค่ะ ก็คือ 1. คนพาลชอบชักนำในทางที่ผิด ชักก็คือชักชวนค่ะ เชิญชวน ชี้ชวน หรือเสนอแนะ นำก็คือการนำให้เห็น นำก็คือการทำให้เห็นเป็นตัวอย่างค่ะ อย่างเช่น ชักชวนหนีโรงเรียน ชักชวนไปลักขโมย ชักชวนให้เสพยาบ้า เสพยาเสพติด ชักนำให้เป็นอันธพาล การชักนำนี้อาจทำด้วยความหวังดีก็ได้ แต่ว่ามันผิดนะคะ เช่น ได้เงินมาก็ชักชวนเพื่อนไปเลี้ยงเหล้า เที่ยวกลางคืน อย่างนี้ก็จัดว่าเป็นพาลค่ะ ผู้ที่ยังเยาว์วัย อ่อนความคิด อ่อนสติ มักถูกชักนำได้โดยง่ายนะคะ ฉะนั้นผู้ใหญ่ในบ้านจึงควรระมัดระวังการกระทำและคำพูด ทั้งของตนเอง และผู้ที่มาติดต่อคบหานะคะ เพราะเด็กมักจะจำและทำตามด้วยอย่างที่ไม่รู้ แม้ผู้ใหญ่ทำในสิ่งไม่ดี เด็กก็มักเข้าใจผิดคิดว่าเป็นสิ่งที่ดีควรกระทำค่ะ คนพาลชอบทำในสิ่งที่ไม่ใช่ธุระ เกะกะเกเร หน้าที่การงานของตนไม่พยายามจัดการให้เรียบร้อย แต่ชอบไปก้าวก่ายหน้าที่การงานของผู้อื่น เช่น จับผิดผู้ร่วมงาน เขียนบัตรสนเท่ห์ กลั่นแกล้ง รังแก ทำความรบกวนให้เดือดร้อน คนพาลชอบแต่สิ่งผิดๆ ชอบถือเอาสิ่งที่ชั่วมาเป็นสิ่งที่ดี เช่น ชอบเล่นไพ่ ชอบเล่นการพนัน ชอบสูบบุหรี่ ชอบหนีโรงเรียน ชอบเถียงพ่อแม่ เห็นคนทำถูกเป็นคนโง่ เห็นคนกลัวเป็นคนขี้ขลาด คนพาลแม้พูดดีๆก็โกรธ เช่น เตือนให้ดูหนังสือตอนใกล้สอบก็โกรธ เตือนให้ตื่นเช้าก็โกรธ แค่มองหน้าบางครั้งก็โกรธ คนพาลไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัย ไม่ชอบข้ามถนนตรงทางม้าลาย ทิ้งขยะบนพื้นถนน ไปโรงเรียนสาย ไปทำงานสาย เป็นต้นค่ะ พฤติกรรมที่เรียกว่าคบ คือคบอย่างไร คบหมายถึงพฤติกรรมอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ก็คือ ร่วม เช่น ร่วมกิน ร่วมนอน ร่วมก่อการ ร่วมหุ้น ร่วมลงทุน รับ เช่น รับเป็นเพื่อน รับเป็นภรรยาหรือสามี รับไว้ทำงาน รับฟังสิ่งที่คนพาลพูดหรือเขียน ให้ เช่น ให้ความไว้วางใจ ให้คำชมเชย ให้ยศ ให้ตำแหน่ง ให้หยิบยืมสิ่งของ ให้การสนับสนุนค่ะ การไม่คบคนพาลคือการไม่ยอมมีพฤติกรรมสัมพันธ์ใดๆดังกล่าวข้างต้นกับคนพาล ถ้าเรายังคบคนพาลอยู่ ไม่ว่าจะในระดับไหนก็ตาม รีบถอนตัวเสียโดยด่วนนะคะ อย่าประมาท รีบตัดไฟเสียแต่ต้นลม มิฉะนั้นจะพลาด ติดเชื้อพาลโดยไม่รู้ตัวนะคะ กลายเป็นคนพาลตามไปด้วยเลยค่ะ โบราณท่านให้คติเตือนใจไว้นะคะว่า ห่างสุนัขให้ห่างศอก ห่างวอกให้ห่างวา ห่างพาลาให้ห่างหมื่นโยชน์แสนโยชน์ โทษของการคบคนพาลนะคะ หากเราคบคนพาลจะได้รับโทษของการคบคนพาลก็คือ ย่อมถูกชักนำไปในทางที่ผิด ย่อมเกิดความหายนะแก่ชีวิต การงานก็ล้มเหลวนะคะ ย่อมถูกมองในแง่ร้าย ไม่ได้รับความไว้วางใจจากบุคคลทั่วไป ย่อมอึดอัดใจ เพราะคบคนพาลแม้เราพูดดีๆด้วยก็โกรธ หมู่คณะย่อมแตกความสามัคคีเพราะการยุยงและไม่ยอมรับรู้ระเบียบวินัย ภัยอันตรายต่างๆ ย่อมไหลเข้ามาหาตัว เมื่อลาโลกนี้ไปแล้วย่อมมีอบายภูมิเป็นที่ไปนะคะ บาร้าพันห่อด้วยใบลา ใบก็เหม็นคาวปลาคละคลุ้ง คือคนหมู่ไปหา คบเพื่อนพาลนา ได้แต่รายร้ายฟุ้ง เฟื่องให้เสียพง ทีนี้เรามาดูประเภทของคนพาลนะคะ ในมงคลสูตรบทที่ 1 นี้ ได้แยกประเภทของคนพาลไว้สองประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทที่ 1 คือพาลภายนอก คือคนพาลไปทั่ว ถึงแม้จะร้ายกาจเพียงใด เราก็ยังมีทางหลีกเลี่ยงได้นะคะ แต่มีพาลอีกประเภทหนึ่งที่ร้ายยิ่งกว่า เพราะมักเกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัวและไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ คือพาลภายในค่ะ พาลภายในก็คือตัวเราเอง ขณะที่คิดพูด ขณะที่คิดชั่ว พูดชั่ว ทำชั่ว เช่น หนีงานบ้าง เที่ยวเกเรบ้าง ไปยุ่งธุระคนอื่นโดยใช่เหตุบ้าง ชอบไปทำงานสายบ้าง หรือคนเตือนดีๆก็โกรธบ้าง หลีกเลี่ยงวินัยบ้าง พูดไม่เพราะบ้าง ครั้งใดที่เราทำเช่นนี้ ครั้งนั้นเราเองนั่นแหละคือตัวพาล มีเชื้อพาลอยู่ภายใน ต้องรีบแก้ไขนะคะ หลักปฏิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ ในมงคลสูตรบทที่ 1 การไม่คบคนพาล มงคลของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้กล่าวหลักปฏิบัติในชีวิตประจำวันไว้นะคะว่า หมั่นห้ามใจตนเองจากความชั่วแม้แต่เล็กน้อย ก่อนที่มันจะลุกลามต่อไป เช่น การนอนตื่นสาย ทิ้งขยะไม่เป็นที่เป็นทาง หรือปล่อยให้ที่อยู่อาศัยรกรุงรังไม่หมั่นทำความสะอาด 2 ก็คือ อย่าตามนึกถึงความชั่วนะคะ และอย่านึกถึงความผิดพลาดในอดีต ทั้งของตนเองและผู้อื่น ผ่านไปแล้วก็ให้แล้วกันไปนะคะ ถือเป็นบทเรียนที่จะไม่ยอมทำซ้ำอีก แล้วตั้งใจทำความดีใหม่ให้เต็มที่ค่ะ ตั้งใจให้ทาน รักษาศีล และเจริญภาวนาอย่างสม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงนะคะ การอ่าน การฟัง การพูด เรื่องเกี่ยวกับคนพาล จะได้ไม่สะสมความคิดเกี่ยวกับพาลไว้ในใจ พยายามสะสมแต่ความคิดที่ดีงามโดยการอ่าน การฟัง การพูด แต่สิ่งที่ดีงาม เช่น อ่านหนังสือธรรมะ ฟังเทศน์ สนทนาธรรม พูดถึงคนที่ทำคุณงามความดีค่ะ ถ้าจำเป็นต้องอยู่ใกล้คนพาลอย่างไม่มีทางหลีกเลี่ยงได้ เช่นทำงานที่เดียวกัน หรือเป็นญาติพี่น้องกัน ในกรณีเช่นนี้เราต้องระลึกตนเองอยู่เสมอนะคะว่าเรากำลังอยู่ใกล้สิ่งที่เป็นอันตราย เหมือนอยู่ใกล้คนเป็นโรคติดต่อ ต้องระมัดระวังตัว คือระวังความเป็นพาลของเขาจะมาติดเราเข้า ต้องหมั่นให้ทาน รักษาศีล ทำสมาธิ เพื่อใจผ่องใสอยู่เสมอนะคะ เราต้องระลึกเสมอว่าหน้าที่อันยิ่งใหญ่และสำคัญที่สุดในชีวิต ไม่มีอะไรยิ่งไปกว่าการปราบพาลภายในตัวของเราเองค่ะ อานิสงส์การไม่คบคนพาล หากเราปฏิบัติในชีวิตประจำวันได้นะคะ จะทำให้เราไม่ถูกชักจูงไปในทางที่ผิด ทำให้เราสามารถรักษาความดีเดิมไว้ได้ และทำให้สามารถสร้างความดีใหม่เพิ่มขึ้นได้อีกค่ะ ทำให้ไม่ถูกคนพาลทำร้าย และไม่ถูกตำหนิ ไม่ถูกใส่ความ ทำให้ไม่ถูกมองในแง่ร้าย และเราจะได้รับความไว้วางใจจากบุคคลทั่วไป รวมถึงทำให้เรามีความเจริญก้าวหน้า สามารถตั้งตัวได้เร็วเลยทีเดียวนะคะ ทำให้มีความสุขทั้งตนเอง ครอบครัวก็เป็นสุข ประเทศชาติก็เป็นสุขค่ะ และเป็นการตัดกำลังไม่ให้เชื้อพาลระบาดไป เพราะขาดคนสนับสนุนนั่นเองค่ะ ตลอดเวลาที่บาปยังไม่ให้ผล คนพาลสำคัญบาปเหมือนน้ำผึ้ง บาปให้ผลเมื่อใด คนพาลย่อมเข้าถึงทุกข์เมื่อนั้นค่ะ ติดตามธรรมะจากพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จากหนังสือมงคลชีวิตฉบับทางก้าวหน้า โดยพระมหาสมชาย ฐานวัฒโน